สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend ค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉัน บิวตี้ เด็กหญิงวุฒิยากลยนีค่ะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยนะคะ กิจกรรมบูรณาการการเรียนการสอนกับการบริการ วิชาการ สาขาพยาบาล จิตเวชและสุขภาพจิตค่ะ โครงการบูรณาการการเรียนการสอนรายวิชากับพันธนากิจอื่น ที่จัดขึ้นในเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ค่ะ โดยนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 3 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดนนทบุรีให้ความรู้ในการส่งเสริมและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในนักเรียนโรงเรียนชลประทานวิทยา และจัดกิจกรรมบริการให้คำปรึกษาทางด้านสุขภาพจิตแก่นักเรียน วันนี้บิวตี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ โรงเรียนชลประทานวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นป .4 ถึง 6 และม .1 ถึง 3 ทุกแผนการเรียนที่มีความสนใจเข้าร่วมการแข่งขัน CJRC 2024 กิจกรรมค่ายคัดเลือกตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน Thailand STEM Coding Robotics 2025 เปิดรับสมัคร 12 ถึง 28 ธันวาคม 2567 เปิดรับจำนวนจำกัดด้วยนะคะ วันนี้บิวตี้ขอปิดท้ายด้วยบรรยากาศการซ้อมกิจกรรมกีฬาสีชลประทานเกมครั้งที่ 37 กันค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศกันเลย วันนี้หมดเวลาลงแล้ว อาทิตย์หน้า CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดตอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้บิวตี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย